อ้วนจากกรรมพันธุ์ อ้วนเพราะระบบเผาผลาญไม่ดี ปัญหาอ้วนหลังคลอด อ้วนจากวัยที่เพิ่มขึ้น ถ้าข้ออ้างเหล่านี้ทำให้คุณต้องทนกับปัญหาไขมันส่วนเกิน ถึงเวลาปฏิวัติรูปร่างตัวเองแล้วหรือยัง
ต้าเป็นคนที่มีเป็นคนที่เขาเรียกว่า eat today diet tomorrow ทานเยอะมากยิ่งข้าวยิ่งของทอดเนี่ยชอบมากๆแป้งอะไรนี่
อื ม ค่ะ ชอบใช่ไหม
happy มากมายชอบมากๆเลย
ช่วงหนึ่งนะคุณต้าหายไปจากวงการบันเทิงเนาะเราไม่มีโอกาสได้เห็น แต่ว่าพอกลับมาก็สวยปิ๊งเหมือนเดิม
ก็ค่อนข้างที่จะสรรหาหลายวิธีนะคะแต่วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยต้าก็เลยได้ไปเจอสถาบันลดน้ำหนักจากอิตาลีที่หนึ่งนะคะ
อือฮึ ค่ะ
จากที่เรียกได้ว่าอ้วนมากๆเนี่ยก็กลับกลายมาเป็นรูปร่างที่ดี firm กระชับเหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องอดอาหาร
อืม
ไม่ต้องไปเรียกได้ว่ากินยาลดความอ้วนไม่ต้องไปฉีดนู่นฉีดนี่ให้น้ำหนักลง
ค่ะ อืม
เราก็อุ๊ยดีจังเลยเลยประมาณนี้เพราะว่าสิ่งที่ต้าเนี่ยไม่ยังไม่สามารถอดอาหารได้
ค่ะ
เพราะว่าต้ายังต้องให้นมลูกอยู่ก็เลยลองไปใช้บริการที่สถาบันลดน้ำหนักจากอิตาลีดู
อืม แต่ว่าขั้นตอนล่ะคะมันทำให้แบบว่ารู้สึกยุ่งยากแบบว่ามันรบกวนอะไร
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะต้าใช้เวลาแค่ลดน้ำหนักแค่ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนเอง
มัน
น้ำหนักต้าลง ยี่สิบห้า
ค่ะ
กิโลเลย
อา
คือไปที่สถาบันลดน้ำหนักนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สาม สอง สาม ชั่วโมง เข้าไปปุ๊บก็จะเจอผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่ง เขาก็จะให้ไปที่คอมพิวเตอร์อัจฉริยะ
อืม
ตัวเครื่องนี้เนี่ยก็จะบอกเราเลยว่าเรามีมวลน้ำเท่าไหร่ มวลไขมันเท่าไหร่
อืม
น้ำหนักเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็วิเคราะห์ตัวเราบอกว่าบอกเราว่าควรจะ
อืม ค่ะ
ลดส่วนไหน
อื
นะคะ เพิ่มส่วนไหนนะคะอย่างของต้าเนี่ยต้นแขนต้นขาตอนท้องเนี่ยมันจะใหญ่ไปหมด
ม ค่ะ อา
คอมพิวเตอร์อัจฉริยะตัวนี้เขาจะบอกว่าเราควรจะลดส่วนพุงนะส่วนต้นแขนนะเขาเรียกว่าเขาจะมาวิเคราะห์เฉพาะบุคคล
อืม น้ำหนักมันกลับคืนมาอีกไหมอะหลังจากที่มัน Fit and Firm แล้วเนี่ย
ไม่เลยค่ะ ทุกอย่างก็เรียกได้ว่าเหมือนเดิมเลยนะคะ
อืม
เป็นเทคโนโลยีสามหัว เครื่องนี้นะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่า happy มากๆเลย เทคโนโลยีนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ไขมันที่สะสมในร่างกายของเราเนี่ยเอ่อ
มัน
มันจะไปช่วยตีพอตีออกมา
แล้วมันสลายไป
แล้วก็มันก็สลายออกมา สลายออกมา
อ๋อ
ขับออกมาทางเหงื่อ ทางปัสสาวะของเรา ก็เรียกได้ว่าน้ำทำให้น้ำหนักเราลดลง
อืม
แล้วก็ส่วนที่เราต้องการให้ลดเนี่ยก็ลดลง
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าได้ผล
อืม
จากน้ำหนัก
ค่ะ
เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม ก็ลดลงเหลือ สี่สิบเก้า กิโล ลดลงไปประมาณยี่สิบห้า
อืม
กิโล มันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อทำให้เรียกได้ว่าร่างกายของเราเนี่ยเมื่อผอมแล้วเนี่ยแทนที่จะแบบเนื้อเละๆอะไรประมาณนี้
เออ อ๋อๆ
มันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความกระชับขึ้น firm ขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปวิ่งออกกำลังกาย
อ๋อค่ะ
สามสี่ ชั่วโมง ไม่จำเป็นว่าจะต้องอ้วนเสมอไป ถึงจะมาเข้ามาทำที่สถาบันลดน้ำหนักจากอิตาลีได้
ค่ะ มันไม่อืออะฮะ
ถ้าอยากมีความกระชับความ firm มากขึ้นเนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้เช่นเดียวกัน
อะฮะ อ๋อ
ผู้หญิงและผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป มักจะอ้วนง่าย เพราะคนวัยนี้อยู่ในวัยทำงานหนัก กินมากขึ้น เพื่อชดเชยพลังงานที่สูญเสียไป แต่ออกกำลังกายน้อย
เพราะสมัยก่อนขึ้นเร็วลงเร็ว แต่พอมาตอนนี้พอเลขสามขึ้นมากับอายุสามสิบปุ๊บ ทุกอย่างเป็นเหมือนที่คนอื่นเคยเล่าให้ฟังหมดเลยว่า มันขึ้นง่ายครับแต่มันลงยาก
อย่างของคุณเต้เนี่ยล่าสุดที่เคยไปทำเนี่ยก็เรียกได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยลดครั้งละหนึ่งโลหนึ่งกิโล
อืม ค่ะ เออทั้ง ทั้งสองคนมีปัญหาหนักหน่วงพอๆกันนะ พอจำได้ <chuckles> ค่ะ
ใช่นะปัญหาก็ค่อนข้างเยอะอย่างคุณเต้เนี่ยตอนแรกที่ชวนคุณเต้ไปคุณเตอร์คุณเต้ก็จะแบบเอ๊ะจะไม่กล้าไปพอต้าพาเขาไปเขาบอกเอ๊ะจริงๆแล้วมันก็ดีนะเพราะว่ามีทั้งแยกผู้ชายแล้วก็แยกผู้หญิงแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ชายเขาก็ดูแลรูปร่างตัวเองเหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเขาก็จะมีปัญหาเรื่องพุงไฟเลี้ยวข้างๆอะไรประมาณนี้ใช่แล้วพอเขาเข้าไปที่สถาบันลดน้ำหนักจากอิตาลีทุกอย่างก็หายไปในพริบตาเออพอคุณเตอร์ผอมลงแล้วเนี่ยก็อยากให้มีมีซิกแพคนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แต่พอเข้าไปที่สถาบันลดน้ำหนักจากอิตาลีเนี่ยนะคะก็เลยได้ว่ามันจะมีตัวเทคโนโลยีอยู่อยู่ที่หนึ่งชนิดหนึ่งนะคะซึ่งสามารถนอนเฉยๆเหมือนกับการซิทอัพประมาณ
ค่ะ เข้าใจ อา <chuckles> ค่ะ แขกอา ค่ะ
สองถึงสามร้อย ที
ก็เรียกว่าได้ผลเป็นอย่างมากค่ะ ท้ายสุดแล้วก่อนจะให้กลับไปหาน้องตั้งตานะคะ ฝากอะไรไว้กับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากคุณผู้ชมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักส่วนเกินเนี่ยนะคะไม่ใช่ปัญหาเรื่องใหญ่เลยเป็นเรื่องเล็กมากในสังคมปัจจุบันนี้นะคะแค่
อือฮึ ค่ะ อืม
คุณดูแลตัวเองมีวินัยในการทานอาหารมีวินัยในการออกกำลังกายนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีตัวช่วยเยอะแยะมากมายนะคะที่จะช่วยให้บุคลิกของคุณเนี่ยนะคะดูดีขึ้นมีความมั่นใจยิ่งขึ้นน้ำหนักน้อยลง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยสามารถคลี่คลายได้แล้วก็ช่วยคุณได้ทำให้คุณมีความมั่นใจแล้วก็สวยยิ่งขึ้นได้นะคะ
อืม
ลองไปดูละกัน